อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีสี่ท่านครับนี่กับข้าวมาถึงบ้านเสียมิมแล้วครับ
ไม่เป็นไรบ้านผมเองเดี๋ยวก็ไปเอาจานก่อน
เนี่ย
ไม่รู้จานเยอะ
นี่เดี๋ยวจาน
นี่จานนี่
บอกว่าถ้วยมาใส่น้ำจิ้ม
นี่
อืม
ใส่จานนี่
ในจานนี่เลย
ใส่จานก็ได้
ใส่จานนี้เลยนะ
เออ
ใช่ นี่ครับวันนี้
เอากี่นาทีเนี่ย
สิบ ห้าเลย
อ้าว
มันนานเกินไป
นี่ครับ นั่ง
อืม
นี่
เออวันนี้วัยรุ่นกินข้าวได้เว้ย ยกให้หมดนี่เลย ไม่ต้องกินข้าว
<laughs>
เป๊กพี่ไม่แกะไก่แล้วนู่นมาใส่ในเนาะ
โอ้
จำเนี้ยห้าสิบบาท
อืม
ธรรมดา ของเพลง
อร่อยด้วย
ที่อย่างไร
ร้านค้า
พี่ซื้อร้านประยางไม่ได้ ไอ้ลุกมาลุกมาลุกมา เร็ว
สี่วันครับไม่ได้กินข้าวครับ
ดูเจ้าของบ้านเนี่ยทำแบบไม่รับแขกมากเลยทำนะ
เจ้าของบ้านก็นอนครับ
เดี๋ยวพอพอเขาไปหมดก็เดี๋ยวก็โทรหาคนนู้นคนนี้เลยอยู่ไหน
กินข้าวเสร็จก็ไปช่วยกันออกกำลังเด้อ
เดี๋ยวมันจะ รุ่น นี่เห็นไหมยังต้องรับจบเรื่อง
<laughs>
ต้องไปดันนั่นนี่
คนเดียวก็ได้แล้วผมอ่ะ
อย่าเอ้ย
คนเดียวนี่แหละ
เขาดันสามคนไปกินยังไม่ขึ้น
ไปเองงานคนเดียวเลย
ไปรุ่น
เดี๋ยวเสียต่อรับจบ
รถไม่แรงพอหรือเปล่า
อย่า
ต้อง ไหนว่าไปทำอะไรมาใหม่นู่นน่ะพี่เอก
ทำไร ไม่ทำ
ไม่น่าทำนะ
ไปรุ่นจบคลิปหน่อยดิไปรุ่น
จบแล้วเนี่ย ครับ
เอา
โอ้
โอเคครับ ก็ มากินข้าวกันทุกคนนะครับ
ดูครับ ทางนั้นจบแล้วครับทางผมเพิ่งลงครับ
ส่วน โอเค
เ
ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับ
อย่า
ฮะ
เนี่ยฝั่งนั้นเขาจบไปแล้วครับดูฝั่งนี้ต่อครับ
พระเจ้าไหมพระเจ้า มันไม่สุกแล้ว
นี่ครับ
ว้า
ไม่ไหวแล้ววะ
อืมไปรุ่นที่ขนมไม่อร่อย
อันนี้ไม่ใช่ข้าวเหนียวอยู่บุรีรัมย์เนี่ย
อืม
อยู่ทางใต้นั่น
ทำไมอ่ะ ทำไม
ก็ไก่ทอดหาดใหญ่เนาะ
นี่
อืม
อืมเนี่ยเมื่อกี้พูดคำคมอะไรมากับทางนะเมื่อกี้
ฮะ
คำคมอะไรนะเมื่อกี้
เจ้าก็มีด้วย
รถยังมีวันจอด
ครับ
นะ
แต่ความรักมีให้ตลอดไม่มีจอดแน่นอน
ครับ
อย่า
พระเจ้าก็มีด้วย
ครับ
เออ เดี๋ยวทำไมไม่กินกับข้าวล่ะ
ผมกินแล้วครับ ผมนั่งกินข้าวดูไลฟ์สดเสียมิมแล้วผมเลยมา <laughs> ผมนั่งกินข้าวดูไลฟ์สดเสียมิมแล้วแล้วก็มาครับ
ดูไลฟ์สดด้วยใช่ไหม
ครับ
อะไรอีก
ถ่ายรูปมัน
เนี่ย
ถ่ายรูปมันเสร็จต่อเลย
นี่
ถ่ายถ่ายถือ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  เออ
โอ้อยากเข้าห้องน้ำว่ะ
ถ่ายกินข้าวอ่ะ
นี่ ก็
เฮ้ยต้องเอาคาบปาก
ยัง
มาใส่นี่
ไอ้ยัง
เนี่ย นี่ครับ
ถ่ายรูปหน้าปกด้วยนะ
จะกินไปซื้อกลับบ้านไปไม่กินข้าวเที่ยงเมียสงสัยอีก
บ้านไปกินข้าวใครมา ฮะ
เขาไม่สงสัยอะไรนี้เขามียูทูบให้ดูอยู่
ชุบได้ไม่ได้ถ่ายคลิปผมตอนกินเนี่ย
นี่ไงครับผมถ่ายอยู่นี่ หลักฐานครับ
แสดงว่าเรานอนอยู่คนเดียวเองนี่
อืม
หายไปเลย
กลับ
มา
เดี๋ยวครับ
กลับเพื่ออาจารย์เสีย
แล้วเข้าไปไหนกันหมด
ไปบ้านหมดแล้ว
ที่เราบอกว่าไม่อยากกลับกลับไปก็ไม่มีอะไรทำก็เลยอยู่นี่
อาจารย์ชูก็ไม่ได้กลับไม่ใช่บ่
อื
เห็นแกว่ากลับไปโดนกักตัวไหมในคลิป
ม ใครว่า
ที่ว่าคลิปไปส่งอาจารย์โอ แก
ถามนี่โทรไปมาแล้ว
อ๋อ
ถึงบ้านแล้วเรียบร้อย
อร่อยแซ่บๆครับ ครับลายต่อไปครับรถ ซี เอ็กซ์ ครับ
วันนี้ไม่มีต้นไม้เว้ยสบาย
พี่กี่อมบนอ้อมนี่ก่อนนะ
วันนี้ไม่มีต้นไม้สบาย ไม่มีต้นไม้แบบเมื่อวาน
ผมลงไปจะติดแล้วรอบหนึ่งยังจะลงไปต่อ
เออเออ
เอ้ยเบรกเอาถอยเอากระบะพี่ตาลเด้ ออกแล้ว
อืม
เป็นฝ่าท้ายมันแทงลงเนาะสองคนยกกันไม่แทบไม่ไหวอะ หนักอะ
กินกินเยอะแท้เอง
ฝาท้ายรถพี่ตาล
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
อิ่มแล้ว
ใช่ไหม